โอกาสดีมาแล้วนะครับ กับเจ้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ซึ่งไม่รู้ว่าถ้าพลาดคันนี้จะมีมาอีกทีเมื่อไหร่นะครับ ที่สำคัญคันนี้ปีใหม่มากด้วย สองพันยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง นะครับ และเป็นรุ่น โฟร์ wheel drive นะครับ เป็นตัว limited สองจุดศูนย์ นะ ขับเคลื่อนสี่ล้อแบบนี้นะครับ แถมยังได้เลขไมล์ที่น้อยมาก สามหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ สภาพเดี๋ยวบอกเลยว่าน้องๆป้ายแดง ชุดแต่งไม่ต่ำกว่า สามแสน บาทนะครับ กันชนหน้านะครับ มาพร้อมไฟ daytime ห้า จุดเนาะ ไฟหน้า โอ้โหบอกเลยว่าสุดมากนะครับ เป็นสไตล์อเมริกันแบบนี้เนาะ เพราะว่าได้ไฟหน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ มานะครับ รวมถึงล้อแม็กก็มีการเปลี่ยนมาใหม่นะครับ นี่ขอบ ยี่สิบ นะ ลบสี่สิบสี่สุดตารางนะครับ พร้อมยาง เอ็ม ที สามสิบห้า นะครับ ช่วงล่างก็มีการอัปเกรดมาเรียบร้อยแบบเต็มระบบนะครับ โช้คเลือกใช้ของตัว นี่เขาเรียกว่า Pro Fender นะครับ ปรับสูงต่ำได้ มาพร้อมตัวเขาเรียกว่าปีกนกปรับองศานะครับทำให้เราสามารถขับขี่แบบง่ายดายแล้วก็ไม่กินยางอ่านะครับ และตัว roll bar หลังนะครับผมก็ใส่มาให้ใหม่นะ เป็นของ Hamer แท้นะครับ ค่ายนี้รู้จักกันดีแน่นอนนะครับ กันชนท้ายก็เป็นตัวเหล็กเรียบร้อยนะครับ โอ้โหพลาสตงพลาสติกยังไม่แกะเลยนะครับ ใหม่เอี่ยมขนาดนี้นะครับ กับเลขไมล์สามหมื่นเก้าพัน กิโลอ่ะเพื่อนๆ สามหมื่นเก้าพัน แท้นะ จอกลางเนี่ยพลาสติกของจากโรงงานก็ยังไม่ได้แกะนะครับ ในราคาค่าตัวน้องนะ เพียง เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สุดท้ายซื้อต้นตาลต้องได้ รถแต่งแท้มีสไตล์กว่าใครๆ แน่นอน